กาตาร์เจ้าเอเชียครับ อักรามอาอิฟกดแฮตทริกจุดโทษพร้อมดาวซันโวนะครับพาเจ้าภาพกาตาร์ผงาดป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับหลังปราบม้ามืดจอร์แดนอย่างสนุก สามต่อหนึ่ง นะครับคว้าแชมป์เอเชียนคัพไปครองและเป็นแชมป์สองสมัยติดต่อกันนะครับท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมในครั้งนี้ใน เก้าหมื่น คนนะครับจอร์แดนสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเอเชียนคัพเป็นครั้งแรกนะครับหลังเอาชนะเกาหลีใต้มาสองประตูต่อศูนย์ครับเข้ามาเจอกับเจ้าภาพและแชมป์เก่าในครั้งที่แล้วนะครับและกาตาร์ก็เฉือนอิหร่านมาสามประตูต่อสองครับเข้ามาชิงชนะเลิศเป็นสมัยที่สองติดต่อกันนะครับเริ่มเกมการแข่งขันนะครับทางฝั่งกาตาร์ครับเดินหน้าบุกกดดันได้หลายครั้งนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่สามารถทำประตูออกนำไปได้นะครับเกมผ่านไปทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนทางด้านของอาลีโอวานนะครับจ่ายบอลทางฝั่งซ้ายนะครับต่อมาให้ยาซานอันในมัดนะครับได้จังหวะยิงโล่งๆนะครับบอลพุ่งเข้ากรอบนะครับแต่ยังเป็นเมซานบาซัมนะครับที่ปัดออกไปได้นะครับเกมดำเนินมาถึงนาทีที่ยี่สิบนะครับอาอิฟได้จังหวะพาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับก่อนโดนอับดัลลานาซิบนะครับเข้ามาสกัดล้มลงในกรอบเขตโทษนะครับทำให้ผู้ตัดสินนะครับเป่าจุดโทษทันทีครับก่อนอักรามอายิฟนะครับสังหารลูกจุดโทษออกนำจอร์แดนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับถัดมานาทีที่สามสิบสามนะครับอักรามอายิฟเปิดเตะมุมเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับก่อนเป็นลูคัสเมนเดสครับที่ได้จังหวะขึ้นโหม่งโล่งๆบอลพุ่งตรงกรอบครับแต่ยังเป็นยาซิดอาบูไลลานะครับที่ปัดนะครับบอลข้ามคานออกไปนะครับหมดเวลาครึ่งครึ่งแรกครับกาตาร์นำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับครึ่งหลังเนี่ยจอร์แดนนะครับเกือบได้ลุ้นตีเสมอนะครับหลังอีซานหลังอีซานฮักดานหลุดเข้ามายิงนะครับในกรอบก่อนอัดเสาแรกแต่ยังไม่ผ่านมือของเมซานเมซานบาซัมนะครับที่ปัดออกไปไม่ได้ครับจังหวะถัดมาครับได้ลูกเตะมุมครับจอร์แดนได้ลุ้นอีกนะครับบอลเปิดเสาไกลนะครับอาลีโอวานนะครับตวัดยิงย้อนบอลพุ่งแรงนะครับแต่ยังเป็นตรงตัวของบาซัมนะครับที่ปัดออกไปได้นะครับหลังจากนั้นจอร์แดนชุดโจมตีอย่างหนักครับหวังจะเอาประตูตีเสมอนะครับนาทีที่หกสิบเอ็ดครับมูซาอันตามารีนะครับได้ซัดเสาแรกก็บอลก็ยังติดเซฟของเมซานบาซัมนะครับแล้วก็ล้มตัวสกัดออกไปได้นะครับนาทีที่หกสิบเจ็ดครับความพยายามของจอร์แดนก็บรรลุผลนะครับมาตีเสมอกาตาร์ได้สำเร็จหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากจังหวะที่ซานอักดาร์นะครับคอสบอลยาวครับมาที่หน้าประตูนะครับแนวรับกาตาร์ขึ้นพลาดครับยาซานอัสไนมัตเกี่ยวบอลลงแล้วก็ซัดเข้าไปเป็นประตูนะครับนายด่านของเจ้าภาพนั้นหมดสิทธิ์เซฟนะครับจอร์แดนตีเสมอได้นาทีที่หกสิบเก้านะครับก็เข้าบอลพรวดขวางอิสมาเอลโมฮัมหมัดนะครับตัวสำรองที่ลงมาผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษเป็นครั้งที่สองหลังจากไปเช็ค วี อาร์ นะครับและอักรามอาอิฟนะครับรับหน้าที่สังหารครับแล้วก็แซงจอร์แดนอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับก็จอร์แดนเนี่ยดีใจเพิ่งไม่นานนะครับแค่สองนาทีนะครับก็เป็นเจ้าภาพกาตาร์ตีเสมอได้อีกครั้งนะครับเอ้ยก็จะว่าเป็นเจ้าภาพกาตาร์ขึ้นนำสองต่อหนึ่งอีกครั้งนะครับพร้อมอ่าเป็นดาวซันโวนะครับนำเป็นดาวซันโวเจ็ดประตูนะครับจากนั้นช่วงนาจากนั้นช่วงทดเจ็บนะครับนาทีที่เก้าสิบบวกสามครับอักรามอาอิฟครับหลุดเข้าไปนะครับก่อนจังหวะสุดท้ายพยายามแตะหลบนะครับซึ่งโดนยาซีอาบูนะครับนายด่านของจอร์แดนเนี่ยขวาง จนล้มลงนะครับ ผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ แล้วครับอาอิฟไม่ล้ำหน้าครับก่อนเช็คจุดโทษ ซึ่งโดนอาบูไลลานะครับขวางฟาวจนล้มนะครับวิ่งลงมาเป่าชี้เป็นจุดโทษนะครับและเป็นอักรามอาอิฟครับสังหารจุดโทษเข้าไปในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้าครับซึ่งเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวในนัดชิงครับพร้อมขึ้นนำเป็นดาวซันโวของรายการนี้รวมแปดประตูครับพากาตาร์ทิ้งห่างจอร์แดนไปสามประตูต่อหนึ่งครับจบเกมก็ กาตาร์เอาชนะสามประตูหนึ่งครับคว้าแชมป์เอเชียนคัพไปครองนะครับเป็นสมัยที่สองติดต่อกันเป็นสมัยที่สองติดต่อกันนะครับ ทีมชาติกาตาร์ครับเอาชนะทีมชาติจอร์แดนคว้าแชมป์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม มาครองและเป็นแชมป์สมัยที่สองของพวกเขาอีกด้วยนะครับฮุสเซนอัมมูตากุนซือทีมชาติจอร์แดนครับยอมรับความคาดหวังแรงและแรงกดดัน จากโลกโซเชียลมีส่วนทำให้ลูกทีมของตน แพ้ทีมชาติกาตาร์ไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับ ได้เพียงรองแชมป์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม มีการโฟกัสไปที่ผู้เล่นอย่างมากและผมกลัวสภาพแวดล้อมจะกดดันพวกเขาผู้คนสามารถมีความตั้งใจในการให้กำลังใจได้แต่มันก็สามารถสร้างผลกระทบต่อพวกเขาได้เช่นกันการมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวและโซเชียลมีเดียสร้างแรงกดดันให้พวกเขามันชัดเจนมากผมเป็นโค้ชแต่ผมไม่สามารถนำ ไอแพด และโทรศัพท์ไปจากพวกเขาได้เราไม่ได้โฟกัสมากพอในครึ่งแรก และทำผิดพลาดมีโอกาสง่ายๆที่เราจะ ทำประตูแต่เราทำไม่ได้การเสียสองจุดโทษ ในครึ่งหลังมันหนักหนามากๆสำหรับเราอย่างไรก็ตามผมขอแสดงความยินดีกับลูกทีมของผมพวกเขาได้รับความมั่นใจและเปิดโลกทัศน์สำหรับอนาคตบางทีเราอาจจะชนะในทัวร์นาเมนต์หน้าเราทำได้ดีแต่เราจำเป็นต้องสร้างเงื่อนไขเพื่อรักษาระดับนี้และพัฒนาต่อไปเราจะเป็นจะต้องพัฒนาอันนี้คือ คำสัมภาษณ์ของเฮดโค้ชของจอร์แดนนะครับที่เหตุผลในการ แพ้กับกาตาร์ในครั้งนี้นะครับครับและนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของกุนซือของทีมชาติจอร์แดนครับ ฮุสเซนอัมมูตาครับซึ่งออกมาสัมภาษณ์ เกี่ยวกับสาเหตุของการพ่ายแพ้ ให้กับทีมชาติกาตาร์ในครั้งนี้นะครับเอเชียนคัพครั้งนี้จบลงด้วยการคว้าแชมป์ของเจ้าภาพกาตาร์นะครับก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสำหรับเอเชียนคัพนะครับก็ลุ้นว่าทีมชาติไทยเราจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนในเอเชียนคัพครั้งหน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ